ยายนี้เชื่อสนิทใจว่าสักวันกูจะต้องได้ไปต่างโลกแน่นอน เลยแต่งนิยายเขียนพล็อตสร้างนางเอกที่สมบูรณ์แบบชื่อโคโนฮะซึ่งก็เอามาจากชื่อตัวเองนั่นแหละหนุ่มหล่อเคียงข้างในฝันการผจญภัยกับดราม่าสุดเข้มเฮ้ยโคโนฮะที่เห็นเขียนนี่มึงไม่ได้เรียนใช่ปะโหแม่ความรู้เอาไปทำไมเวทมนต์ดิวะพอโตขึ้นมาความจริงมันก็ตบหน้าความฝันที่เคยมีก็เริ่มจางขณะที่แม่โทรมาบอกว่าจะเก็บสมุดเก่าๆทิ้งชิบหายถ้าแม่รู้ว่าแต่ก่อนกูจูนิเบียว เอาเฮ้ยเกิดใหม่เหรอแล้วทำไมถึงโดนจับล่ะดูจากที่นางโดนเรียกนางได้เกิดเป็นน้องสาวของโคโนฮะแมโนเลียนางเอกที่นางอยากจะเป็นมาตลอดโดยตัวน้องสาวที่เสียแฟนให้พี่สาวไม่ผิดหรอกที่นางจะกลายมาเป็นตัวร้ายแต่พอเธอได้เจอกับตัวละครที่เขียนตัวเป็นๆมันก็อยากจะให้สมหวังก็แหมมันน่ารักตัวหอมจิตใจดีมีเมตตากูนี่เขียนได้ดีจริงๆเอ๊ะแต่เหมือนเขียนไว้ว่าน้องสาวจะโดนลอบสังหารจนตายเลยเอาตอนนี้เป็นกูนี่หว่ามาแล้วตอนนั้นก็เบียวหนุ่มหล่อพ่อบ้านเย็นชาแต่หมอนี่นี่แหละที่จะเป็นคนสังหารเอียนาซึ่งตอนนี้ทำไงล่ะจำพล็อตก็ไม่ค่อยได้ด้วยแต่รู้อย่างเดียวว่าพวกเนี้ยมันเล็งฆ่าเธอเพราะว่าเธอเป็นตัวร้ายกับโคโนฮะงั้นภารกิจคือกูต้องหาซีที่ทำให้รู้ว่ากูไม่ร้ายกับนางเอกนะโคโนฮะบันไซแถมยังต้องปกป้องแม่นี่ด้วยเพราะถ้านางเป็นไรขึ้นมาไม่ว่าจะจากกูหรือไม่เหมือนจะโดนจ้วงอยู่ดีกลับเกิดใหม่เป็นนางร้ายในนิยายตัวเอง